คุณแกรมครับนี่แอร์กับสจวตที่ผมดูแลครับ
คุณแกมน่ารักมากคุณนะ อุ้ยคุณนะดูดูนาฬิกาดิ
สวัสดีค่ะ
ดูนาฬิกาคุณแกมดิ
สกายนะคะ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ กางเกงในเข้าวินหายหรือยังคะ
อุ้ย
จำได้สิ วันนี้ชุดสวยมากเลยนะคะ
โอ้ยโอ้ย
แต่งหน้าสวยมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณแกรมนะครับ
ไม่รับฝากค่ะ ไม่ใช่ธนาคาร
เฮ้ย
เล่นมุกค่ะเล่นมุก
อ๋อ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็คือขำจริง
ดีที่ได้รู้จักและร่วมงานกับทุกคนนะคะ พอดีไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
แล้วไม่ทราบว่าคุณแกรมอยากจะดื่มอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
นมชมพูค่ะ
อ่ะ
เนี่ย
สกายเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีแล้วเหรอคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ความเวอร์
โอ้ย
เอ้ย
ว้าว วันนี้กรามีของเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนด้วยนะคะ
อื
เอ้ย
ม
ของแบรนด์เน
คุณแก
ครับ
มแน่เลยอะ
มมาก
คุณแกมเล่นเก่งไหม
คุณแกมมากปังมากคุณแกม
ขอบคุณครับ
ของคุณพิเศษสุดๆไปเลยค่ะ ปลอบใจที่กางเกงในเข้าวิน
ถุงใส่ก็
โอ้โหดีเลนซีอาก้ามากเลย
คุณแกมไปเดินป่ามาเหรอคะ
ใช่ค่ะ แกรมปีนไปตีมาให้เลยนะคะ
ตีมาให้เลยเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
ไหนๆวันนี้มากันครบแล้ว เรามาประกาศผลโหวตของสายการบินเราดีกว่าค่ะ
โอ้ ย
เป็นไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณแกรมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดีใจ
โอ้ยดูน้ำด้วย
ไม่
คุณกูขยันสุดเลยอ่ะกูไม่เคยลาเลยด้วยอุ้ยกูได้แน่เลยอะ
ดูน้ำยังไงให้เหลือเท่าเดิม
เป็นไงเป็นไงพี่เบิร์ดจอยไหมครับ
โอ้ ยน่ารักมากคุณกลม
จอยไหมครับเป็นไง
คุณกลมคุณแกมน่ารักอ่ะ